โอ้ยหมานครับหมานนะครับหมานนะครับ โอ้ยตัวงามด้วยนะครับ งามอยู่งามอยู่ตัวนี้ ตัวงามนะครับตัวนี้ครับ งามก็ตัวเมื่อกี้ครับ มาถึกมาถึก ตื่นไป ปลายังไง นะครับ เป็นกบนะครับกบไส้งามครับ หมายนี่นะครับเป็นบรรยากาศ น้ำ ไอ้ลวดถนนครับ น้ำลวดถนนนะครับแต่ว่าเป็นดินแดงครับเดี๋ยวหาประเมินครับว่าที่นี้โตป่ะครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศครับแถบนี้ คือฉมวกพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับตามชีวิตวิถีอีสานครับ ไม่ได้มีโอกาสนะครับมา เอาฉมวกนะครับมาหาซองปลานะครับว่าซีหมานบอนะครับผมเห็นตาแดงๆครับ มันเป็นปลา ไหนเป็นปลา ไหนเป็นปลาตองครับปลาตองเมื่อกี้เนี่ยตาแดงๆ เมื่อนั้นครับ มาเห็นนะครับปลาไอ้ขะแยงครับลอยหลายครับก็เลยมาเบิ่งไม่ว่าเมื่อนี้ก็บ่เห็นนะครับ เมื่อนี้บ่เห็นปลาขะแยงครับ บรรยากาศดีๆครับบรรยากาศน้ำไหลนะเข้างามๆโอ้ยลมก็แห้งมาแล้วครับ ลมแห้งมา หาซ่องปลายามเมื่อคืนครับหาพ่อโตนะครับแต่ว่า น้ำค่อนข้างลึกครับไหลเชี่ยวไหลแรงมากครับน้ำลงให้นาด้วยครับนะครับบ่แม่นน้ำ สายห้วยนะครับ น้ำลงให้นามาแล้วครับเป็นปากท่อนะครับเป็นปากท่อตรงนี้ ทะลุออกฝั่งคุณครับ โอ้หมองนี่ครับน้ำลวดถนนครับ ปักหอยก็หลายๆครับหอยเชอรี่ครับ เดี๋ยววันหลังนะครับมาเก็บครับเมื่อนี้คือสิบ่ได้เก็บครับ เอา บรรยากาศนะครับมา หาปลาท้อครับ หาปลาท้อน้ำไหลนะครับ ที่มีโตบ่ครับ ไม้ดีไม้เด็ดครับแต่ว่าน้ำไหลสิเขาจะแล่นครับ ปลาเขาจะซิบ่นิ่งนะครับ นี่บรรยากาศครับน้ำไหลครับ ปีนี้ก็น้ำไหลตามเคยแล้วครับท่วมเข้าอยู่แล้วครับ <laughs> ดูจากลักษณะครับ ปลา บรรยากาศครับ ฮกขนาดครับ ฮกขนาดเลยครับหญ้าฮกขนาดเลยครับ โอ้ย ท่วมเป็นสายยาวเลยครับนี่ตัวบ่ใหญ่ปานใดก็เลยบ่ เอาครับ ตัวน้อยเกินไปครับ ปลาสลิดน้อยครับ โอ้แสดงว่าต้องมีตัวนี้ตัวนึงครับ เป็นปลาสลิดนะครับปลาสลิดไปอีกแล้วครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ โอ้แสดงว่าต้องมีตัวใหญ่ครับเดี๋ยวหาไปเลย นี่ครับนี่ตัวนี้ครับ เป็นสลิดหรือว่ากระดีครับแต่กระดีนางฟ้าหรือเปล่าครับแต่ตัวใหญ่นะบ่น่าเป็นกระดีครับ โอ้ เป็นปลา เดี๋ยวครับเบิ้งตัวใหญ่ๆครับ บรรยากาศดีดีครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้สลิดใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ ปลาคอครับผมปลาคอปลาคอ ปลาคอปลาคอ กล้อง ครับ เขา โอ้ยพลาดครับพลาดพลาดพลาด ปลาคอน้อยครับตัวบ่ใหญ่ปานไหนครับปลาคอน้อย ต้องเบิ่งดีๆครับเขาอยู่ในหญ้า ปลาคอครับปลาคอปลาคอ โอ้แล้วครับไปแล้ว โอ้ทันบ่เนาะ สักน้ำก้นครับ ถือบ่ล่ะครับ อุ้ยใส่งามอยู่ตัวนี้ สักน้ำก้นครับ ถืออยู่ครับถืออยู่ <laughs> อู้ว่าบ่ถือครับ สักเลยน้ำก้นครับ เอาใส่งามครับตัวแรกครับ ตัวแรกแห้งมันครับ ถือ ทั้งหางครับ <laughs> สิหลุด ขออนุญาตครับโอ้ตัวใหญ่ตัวงามด้วยนะครับ งามอยู่งามอยู่ตัวนี้ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มโอ้ยหมานครับหมานแล้วครับหมานแล้วครับเปลี่ยนหมายมาแล้วครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ โอ้หมานแล้วครับหมานแล้วครับ เก็บทีละแต้มครับ ใส่กระชัง โอ้ยตัวงามด้วยนี่ครับ รุ่นเจียวครับรุ่นเจียวครับรุ่น เห็นไหมครับ โอ้ ไปใช่ละ <laughs> เฮ้ยเกือบว่ามันหมดทอเข้าไป เอาครับใส่งามครับ โอเคครับ เอานะครับหลังจากนะครับได้หนึ่งแต้มครับปลาคอถูใส่งามครับ ลองมาเลาะเบิ้งอีกครับ พาพี่พ่อน้องนะครับเลาะเบิ้งอีกนะครับเพราะว่า หมองนี้ครับหมายสวยครับโอ้ตรงนั้นอาจจะเป็น หญ้าหลายโพดครับ เดี๋ยวเลาะคืนกลับ ครับ เอาบรรยากาศนะครับเมื่อกี้เห็นนะครับ เมื่อกี้ขี่รถมาจอดพอดีเห็นโตครับก็เลย หยิบ <laughs> กล้องมาถ่ายครับ นึกว่าสิบ่ได้แล้วครับ สักน้ำก้นโอ้ยหมานเซ้ยเลยครับ ถือว่าหมานครับแห้งหมานแล้วครับตัวนี้ได้ใส่ เจียวครับ ตรงนี้เป็นภาพเป้าบุ้ง เลาะให้น้านะครับตะโคนี่หลายหลายครับ สมัย นะครับเส้นบีเป็นเด็กน้อยครับย่างไปน้านี่ เตรียมหนังสติ๊ก เนี่ยอยู่นั่นคะน้างเสร็จครับย่างไปคะน้าไปฮอดน้าครับมานาทงครับ ไปฮอดน้านี่ได้เกี๊ยวได้ต้มครับปลาตะกอนหลายหลายครับย้อนไป20-30 ปีที่แล้วครับ ย้อนไปประมาณนั้นนะครับ ปลาหลายครับตะกอนนี่ย่าง ไปให้ไปน้านี่ ปลาเขาซิยุนให้น้าแบบนี้นะครับ หลายครับปลาคอปลาดุกนะครับ หลายเดี๋ยวนี้นะครับหาปลากะ ยากครับบ่คือตะกอนครับ บ่คือตะกอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นย้อนไว้ครับ หาปลาน้ำเค็มให้นางสิครับ กูคะน้าไปจังสิครับ คิดฮอดเป็นสมัยตอนเป็นเด็กน้อยครับ ย่างเลี้ยงควายเนี่ยโอ้ยนำควายตะกอนครับ ย่างหาเลี้ยงควาย นำ พวกไอ้ๆครับพวกพี่ๆเพิ่นก็ใหญ่กว่าเนาะครับเฮาก็เป็นเด็กน้อยก็นำก้นเพิ่นครับ คิดฮอดสมัยพุ่นครับ ย่างไปนาเนี่ยโอ้ยปลานะครับ ให้นางสิแหละครับ พอได้เกี๊ยวได้ต้มครับตะกอนครับตามภาษาเด็กน้อยครับ ก็ได้แน่บ่ได้แน่ครับแต่เห็นโตเนี่ยเขามาขึ้นมาแบบนี้ครับหลายหลายตะกอนครับ เอาหนังสติ๊กยิง <laughs> โตได้โตบ่ได้ครับ ตามภาษาเด็กน้อยตะกอนนะครับเพิ่นก็บ่ค่อย ปลาเพิ่นบ่อดบ่อยากครับ บ่อดบ่อยากกันเลยนะครับปลาก็หลายนะครับ คนหาคนนั่นก็บ่มี เดี๋ยวนี้มีแต่ หาขายหาอย่างแน่ก็ลดเลือนหายไปครับสารเคมีใส่ยาใส่หยังใส่ปุ๋ยใส่หญ้าเข้าแน่ครับ เอาละครับเดี๋ยว ขออนุญาตไปเปลี่ยนหมายไหมครับ น่าจะบ่มีแล้วครับ พอโตครับปากท่อครับปากท่อ ปากท่อครับ ทันมาเนาะครับไส้เดียวกันครับ มาท้ออยู่ปากท่อนะครับเปลี่ยนฟังมาครับเมื่อกี้เปลี่ยนหมายมาหน่อยนึง มาลุ้นน้ำกันครับ โอ้ถือดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ เส้นดีบ่กล้ายกขึ้นครับลงไปก็ เดี๋ยวครับปลาเข้าเดี๋ยวค่อยๆลากมา ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ถืออยู่ครับ โอ้ยุงเอาถืออยู่ครับเดี๋ยวเบิ่งลักษณะถือก่อนว่าเขาอยู่ต่ำอยู่สูงครับ จะบ่ยกขึ้นมาทันทีนะครับ จะค่อยลากขึ้นมา ใช่ละ บ่เห็นแผลนะครับ บ่เห็นว่า โอ้กลางลำเลยครับ ดอกนี้ครับ ดอกนี้อยู่ครับอยู่ โอ้ตัวงามนะครับตัวนี้ครับ งามก็ตัวเมื่อกี้ครับหมานครับหมานครับพี่น้อง โอ้ หมานครับโอ้ไฟรถบ่ได้ปิด เอาหมานสองครับสองหมานสองตัวแล้วครับสองแต้มครับ ฟังแค่ฟังข้ามถนนครับ โอ้ยครับเลาะ ทางครับเป็นทางจะเป็นทางไอ้สัญจรนี่นะครับ แต่ว่าบ่มีบ้านคนครับเป็นทางนาครับ ปลา กะ ไส้กำลังสิงามครับกำลัง งามเลยครับ อุ้ยหมานแล้วครับหมานแล้ว สองแต้มครับสองแต้ม นี่นะครับ ถือว่าเป็นวิธี ครับ เอาไส้ เอาไส้เดียวกันครับไส้เจียว รุ่นนี้จะไส้เจียวขุ่นครับรุ่นนี้ไส้เจียวครับกำลังงาม กำลังรุ่นครับ เอาสองแต้มครับ ขออนุญาตเก็บครับ สองแต้มแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปต่อครับ มือนี้คือสิหมานแล้วครับทรงคือครับ กับฉมวกครับออกหมายปีแรกของปีเลยครับ เมื่อกี้ไปเบิ้งหมายครับไปเบิ้งแล้วครับ ค่อนข้างที่จะมีโตครับเดี๋ยว มารุ่นกับเซนบีครับ รุ่นไปน้ำกันนี่นะครับผมกับโบลูครับว่า ซิมีโตหรือจังใดครับ หมายงามครับหมายงามครับพี่น้อง น้ำลวดถนนครับเพิ่งลวดเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยครับแต่มื้อนี้ขึ้นสูงครับ มื้อนี้น้ำลวดขึ้นสูงครับ ก็เลยมาซ่องครับ ตอนช่วงนะครับช่วงแรงๆค่ำๆเนี่ยครับน้องเขาก็บอกว่าเห็นปลาครับ เห็นปลาขึ้นมา เห็นปลาขึ้นมาเอ้ยปลาคอครับ คอน้อยครับโดดไปแล้วตัวน้อยพูดครับบ่เอาครับ ตัวน้อยพูดครับบ่เอา ช่วงนี้น้ำไหลน้ำหลากนะครับ น้ำหลากมาอู้นะครับปลากะค่อนข้างที่จะออกสร้างเพิ่นแน่นะครับหรือจังไหนครับในที่กักเก็บ สร้างนะครับกักเก็บน้ำเพิ่นก็เลี้ยงปลาไว้ ยังดิ้นไปครับ ปลาบ่หรือจังไหน หรือว่าเขาจะตื่นแสงไฟครับ เพราะผมเอาแสง เอาไฟแบบนี้มาเขาจะตื่นบ่ครับ เอานะครับจังไหนก็ได้บรรยากาศ ไปแล้วล่ะครับ <laughs> หมานไป2แต้มแล้วครับพี่น้องหมานไปแต่หัวค่ำแล้วครับรอบนี้นะครับ ก็เลย ไปเอาไฟมาครับเพื่ออุ้ยปลาโดดไปแล้วครับ ตก ปลาน้อยปลาน้อย นะครับเอาไส้สวยๆครับ นี่ครับปลาแลนครับปลาแลน โอ้ปุละปื๊ดปลากระแยงตัวนะครับพี่น้อง ปลากระแยงครับ ปลากระแยงไหม โอ้ปลากระแยงลงให้นาติฮะ ปุละ ปุละ ปลากระแยงลงให้นาครับ มือนั้นผมเอาไอ้ ตะไคร้ไอ้ตะโก้ไอ้ตะไอ้อย่างตะกร้าครับตะกร้าดักปลากระแยงไปดักยุ้งไว้ <laughs> ถือตัวเดียวครับ ถือตัวเดียว เอาบรรยากาศ จังซี่แหละครับเดี๋ยว ผมก็บ่รู้ว่า มีโตบ่ครับมา เบิ่งมือแรกครับ หมายดีครับ หมายดีเลยครับหมายนี่นะครับ ว่าผมเอาบ่พลาดนะ น่าจะได้พ่อช็อตเด็ดนะครับ น่าจะได้พ่อช็อตเด็ดจากโตครับ ปลานี่ละลายครับปลากระแยง ปลากระแยงปลาขาวน้อยนะครับหลายครับ นี่ปลากระแยงเอ้ยปลาขาวปลาขาวในตัวนี้อุ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้วปลาคอ ตื่นลงบ่ใจจังไหน ปลาคอใส่ แตกบึ้มนะครับเมื่อกี้นี้ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ บรรยากาศลมวีวีครับ ลมวีวีอยู่ เขาตื่นไฟบ่หรือจังไหนครับไฟ อันนี้เป็นไฟ นี่ครับยุกไปยุก ย่านพี่น้องบ่เห็นชัดครับก็เลยเอาไฟ นะครับเป็นสีไว้ครับสีขาว ครับแต่ว่า หน้าไฟนะครับหน้าไฟเส้นบีเป็นสีเหลืองส้มครับ ที่ว่าได้ปลานะครับ ก็ ว่าเป็นหยังครับบรรยากาศ ครับในน้ำไหลครับ บอกหอยเชอรี่ตัวบักใหญ่เลยครับหอยเชอรี่ไหมครับโอ้สะอ่อน ยังติง หญ้าไปยึกๆมัน สละ เป็นตะมีป่านะครับ เป็นตะมีป่าขนาดเลยครับพี่น้อง ป่าไปทางไหนเบิดเนาะลงห้วยบ่ได้จังไหน โอ้บรรยากาศดีครับ บรรยากาศลมวีวีมาย่านฝนนำลงมาอีกนะครับ ย่านฝนนำลงมาอีกครับ ปลากระตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ปลา คอกำลังใส่รุ่นๆครับบักใหญ่ๆบ่เห็นมีครับ หรือว่าค่อยลงห้วยบ่เนาะปลาเนาะ บ่น่าลงนะครับ น่าจะอยู่เทิงไร่นาอยู่เนี่ยปลานะครับ เขาจะไปท่อนยามใดก็บ่รู้ครับ เอาเรามาเบิ่งข้างล่างครับ นั่นๆ บ่ถึกบ่ถึก ตื่นไป ปลายังนะ บ่ถึก ปลาสลิดครับ เขาตื่นไฟครับพี่น้อง ถือกอยู่ครับถือกอยู่ตัวนี้ถือกอยู่ มันเสียงฝนมาบ่น้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย เสียงฝนมาแล้วพี่น้องกำลัง ได้ปลาครับเนี่ย ปลาสลิดอุ้ยไปแล้ว อุ้ย ขาแต่ย่านฝนครับเสร็จละ เขาเข้าแง้มครับบ่ถือครับ มันเข้าแง้ม อู้ปลาสลิดสลิดใส่งามเลยครับ มันเข้าแง้มเงียงนะครับ โอ้ ไปทางไหนแล้วเนาะปะเนาะ ตื่นไปแล้ว โอ้ยบ่ได้จับเอานะครับ เสียดายเสียดาย ปลาสลิดไส้งามๆนี่ <laughs> ลงห้วยแล้วบ่เรื่องไหน โอ้ย ตื่นไฟแท้ๆครับ เสียงฝนมาแล้วครับ เสียงฝนมาแต่ไกลๆครับ เดี๋ยวถ้าฝนตกกระซิบ ได้ยุติการถ่ายก่อนครับเพราะย่านกล้องเปียกครับ บรรยากาศกำลังดีกำลังสิมานปลา ผมคิดว่าเขาจะตื่นไฟสีขาวนี่แหละครับ <laughs> ได้ยางเสียยางครับ ได้ยางเสียยางหนึ่ง เขาตื่นไฟครับพี่น้องฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนละ อู้ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว กำลัง พาพี่พาน้องครับหลุดไปเสียดาย ถึงขาไอ้ถึงเก็บบรรยากาศน้ำครับ แทงบักคักไกลแทงเมื่อกี้ <laughs> โอ้ปิดถึงโอ้ยมาแล้วครับ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว พ่อกบครับพี่น้อง โดดแล้วครับโดดแล้วโดดแล้ว โอ้ ขึ้นไปบ่ ทันลง คือเร็วเถอะ โอ้ลวงลงพุ่นนะครับน้ำครับโอ้ เสียดายช็อตเด็ดครับ บ่ได้ยินเสียงนะครับ บ่ได้ยินเสียงลงน้ำนะกิน โอ้ยกินครับ ระยะไกลครับเข้ามาเขาก็ตกใจตื่นครับบ่คือหน้า ไอ้ ฝนตกไหมครับ หน้านี่เขาค่อนข้างจะแคะนะครับเป็นกบไหมครับฝนมาอีกแล้วครับ เอาเดี๋ยวเลาะต่อครับ เรียบร้อยครับพี่น้องตัวนี้เรียบร้อยครับบ่ได้ถ่ายเมื่อกี้นะครับช็อตเด็ดว่าที่ท้ายขาจะท้ายครับ ขาจะท้ายแต่ เอากล้องมาถ่ายครับอันนี้ ได้แล้วครับผมเสียบเป็นกบนะครับกบไส้งามครับ กบไส้งามครับ เอานะครับรอบนี้บ่พลาดครับ รอบนี้บ่พลาดครับ รอบนี้บ่ปล่อยให้พลาดครับ กบไส้งามครับ เอาขออนุญาตเก็บนะครับไส้ กำลัง ขวาเลยครับรุ่นนี้ นะครับ กบไส้สวยเลยครับ เอานะครับหมานแล้วครับหมานอีกตัวนึงครับเป็นกบนะครับบาบีมาแทงปลาครับหมานกบก็ได้กบครับ เอาไปต่อเลาะต่อครับเดี๋ยวมีช็อตเด็ดอีกครับหมานแล้วเมื่อนี้ครับได้ปลาทั้งปลาทั้งกบครับเอาให้คุ้มครับ ตัวใหญ่ด้วยนะพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ครับถือว่าตัวใหญ่หมานอีกตัวนึงแล้วครับ บ่ได้ท้ายตอนแทงครับเมื่อกี้ <laughs> สุดๆร้อนๆครับ ตัวรุ่นเดียวกันเลยครับกบนะครับ ตรงน้ำครับเดี๋ยว ครับขออนุญาตครับ แทงขาฉมวกนะครับ เอา มาแล้วครับ เดี๋ยวขอเก็บนะครับ หมานนะครับหมานสองตัวครับกบสองตัวครับ หมานกบสองตัวครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งสองตัวครับ ปลาคออีกสองตัวครับมื้อนี้หมานครับพี่น้อง เอาขออนุญาตเก็บนะครับเดี๋ยวถือโทรศัพท์มือเดียวครับ โอ้บรรยากาศครับ เสียงฝนเสียงฟ้ามาครับ ฝนก็ตกดีดีครับ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เอาขออนุญาต นะครับยุติการท้ายการขันครับถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ก็พอได้เจียวได้ต้มครับ โอ้ยเดี๋ยวครับ เดี๋ยวรอบหน้าครับเดี๋ยวมาแก้มือไหมครับ รอบหน้ามาขอแก้มือครับ นะครับอย่าลืม กดซับกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับตอนนี้ฝนมาแล้วครับเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อครับฝนมาแล้วครับขอบคุณหลายๆที่มาสรุปตอนเช้านะครับเพิ่มเติมนะครับ ได้เพิ่มอีกนะครับเป็นกบนะครับได้เพิ่มกบอีก ตอนแรกได้2ตัวนะครับ ได้เพิ่มมาอีก3ตัวครับไส้งามๆเลยครับ ตายไป2ครับเอาเฮ็ดแพร่ไปแล้วครับ แพร่ไปแล้วครับมีแต่ตัว ตัวรุ่นๆงามๆครับ ใช้กระชังสองชั้นครับ สรุปมื้อนี้ก็หมานครับ กบนะครับ ได้เจ็ดโตนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม กดซับ สับกระดิ่ง เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณครับ